ใช่ไหมครับว่าเบื้องหลังเทคโนโลยีล้ำๆที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้มีบริษัทหนึ่งที่เปรียบเสมือนพิมพ์เขียวลับของโลกเทคโนโลยีเลย แต่ชื่อของเขาเนี่ยน้อยคนมากที่จะรู้จัก วันนี้เราจะมาส่องพิมพ์เขียวที่ว่านี้กันครับ บริษัทที่ชื่อว่า Photronics เคยสงสัยกันไหมครับว่า ไอ้เจ้าวงจรไฟฟ้าที่มันซับซ้อนมากๆ เป็นล้านๆเส้นบนชิปตัวจิ๋วเนี่ยเขาสร้างขึ้นมาได้ยังไง คือความลับมันซ่อนอยู่ในเทคโนโลยีที่เรียกว่า photomask ครับ แล้วนี่แหละคือหัวใจของธุรกิจของบริษัทที่เรากำลังจะมาดูกันในวันนี้เลย ใช่แล้วครับ photomask นี่เอง ถ้าจะให้อธิบายแบบเห็นภาพง่ายๆเลยนะ มันก็เหมือนกับพิมพ์เขียวที่สถาปนิกใช้สร้างตึกนั่นแหละครับ แต่ว่าแทนที่จะเป็นตึก photomask เนี่ยมันคือพิมพ์เขียวสำหรับสร้างวงจรอิเล็กทรอนิกส์ที่เล็กมากๆๆๆบนแผ่นชิปนั่นเอง เอาละครับ ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกที่ตัวบริษัทกันเนี่ย เรามาดูภาพรวมกันก่อนดีกว่า ว่าตลาดที่ Photronics เขาทำธุรกิจอยู่เนี่ย มันใหญ่แล้วก็มีโอกาสเติบโตมากขนาดไหน โห ตัวเลขนี้ไม่ธรรมดาเลยนะครับ มีการคาดการณ์กันว่าภายในปี 2035 ตลาด photomask ทั่วโลกเนี่ย จะมีมูลค่าสูงถึง 9.42 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ คิดเป็นเงินไทยก็กว่า 3 แสนล้านบาทเลยนะ นี่มันบอกเราชัดๆเลยว่าอุตสาหกรรมเนี้ยไม่ใช่เล่น ๆ เลยครับ แล้วตัวเลขมหาศาลเมื่อกี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเขามโนกันขึ้นมาลอยๆนะครับ มันมาจากการประเมินอัตราการเติบโตเฉลี่ยต่อปี หรือที่เราเรียกกันว่า CAGR เนี่ยแหละ ซึ่งคาดว่าจะโตต่อเนื่องที่ 5.37%ไปจนถึงปี 2035 เลยทีเดียว ทีนี้คำถามคือ แล้วอะไรล่ะที่เป็นตัวขับเคลื่อนให้ตลาดนี้มันเติบโต คำตอบก็คือเทคโนโลยีที่อยู่รอบๆตัวเรานี่แหละครับ ไม่ว่าจะเป็น 5G AI หรือว่า IoT คือทุกอย่างเนี่ยมันต้องการชิปที่ทั้งแรงขึ้น ซับซ้อนขึ้น แล้วก็เล็กลงเรื่อยๆ พอเป็นแบบนี้ความต้องการพิมพ์เขียวอย่าง photomask ก็เลยต้องเพิ่มขึ้นตามไปด้วยแบบติดๆเลยครับ โอเคครับ เรามาเข้าเรื่องที่น่าสนใจมากๆกันดีกว่า ซึ่งเป็นเหมือนหัวใจของการวิเคราะห์ในวันนี้เลย นั่นก็คือความแตกต่างระหว่างผลประกอบการของบริษัทที่ดูดีมากๆ กับราคาหุ้นในตลาดที่มันดูจะสวนทางกันซะอย่างนั้น เรามาเริ่มจากฝั่งที่ดีๆ กันก่อน คือถ้าไปดูตัวเลขทางการเงินเนี่ยต้องบอกเลยว่าสถานะของ Photronics แข็งแกร่งมากๆครับ ดูอย่างผลประกอบการไตรมาสล่าสุดก็ได้ครับ ชัดเจนเลย บริษัททำกำไรต่อหุ้นหรือ EPS ไปได้ถึง 0.51 ดอลลาร์ ในขณะที่นักวิเคราะห์คาดกันไว้แค่ 0.38 เองนะ คือทำได้ดีกว่าที่ตลาดคาดไว้เยอะเลย ว่างั้นเถอะ แต่พอเราหันไปมองที่ตลาดหุ้นเท่านั้นแหละครับ เหมือนหนังคนละม้วนเลย ราคาหุ้นกลับดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แถมช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ผลงานก็ไม่ค่อยน่าประทับใจนัก ตรงนี้แหละครับคือประเด็นที่น่าสนใจมากๆ มันคือความขัดแย้งที่เห็นได้แบบชัดๆเลย คือด้านหนึ่งเนี่ยสุขภาพทางการเงินของบริษัทแข็งแกร่งมากนะครับ ได้เรตติ้งยอดเยี่ยมเลยด้วยซ้ำแถมมีเงินสดในมือมากกว่าหนี้สินทั้งหมดอีก แต่พอมาดูอีกด้าน โอ้โห ราคาหุ้นกลับดิ่งลงไปกว่า 30%ในรอบปีที่ผ่านมา แล้วก็เพิ่งจะทำจุดต่ำสุดใหม่ในรอบ 52 สัปดาห์ไปหมาดๆ นี่คือภาพที่มันสะท้อนความแตกต่างระหว่างพื้นฐานของบริษัทกับมุมมองของนักลงทุนในตลาดได้แบบชัดเจนสุดๆ เลยครับ พอเห็นข้อมูลที่มันสวนทางกันแบบนี้คำถามต่อมาก็คือ แล้วพวกนักวิเคราะห์มืออาชีพเขาคิดยังไงกันล่ะ เขามองอนาคตของบริษัทนี้ไว้แบบไหน เราไปดูมุมมองของพวกเขากันครับ จากข้อมูลที่เราเห็นเนี่ยนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่เขาให้ราคาเป้าหมายเฉลี่ยไว้ที่ 31 ดอลลาร์นะครับ แล้วก็มีให้สูงสุดถึง 32 ดอลลาร์เลย ซึ่งถ้าเทียบกับราคาหุ้นในปัจจุบันเนี่ย ยังมีupside หรือช่องว่างให้เติบโตได้เยอะเลยนะครับเนี่ยจะเป็นสัญญาณเหมือนกันว่า ในสายตาของนักวิเคราะห์เนี่ยตลาดอาจจะกำลังมองข้ามมูลค่าที่แท้จริงของหุ้นตัวนี้ไปอยู่ก็ได้ แล้วนี่ก็เป็นคำพูดจากปากของ CEO บริษัทเองเลยนะครับ ซึ่งการตอกย้ำให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกว่า บริษัทเขาไม่ได้นั่งเฉยๆนะ แต่กำลังเอาความแข็งแกร่งทางการเงินที่มีอยู่เนี่ยไปต่อยอดเพื่อสร้างการเติบโตในอนาคต เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากๆเลยครับว่าบริษัทมีแผนการที่แน่นอน แน่นอนครับ เหรียญมี 2 ด้านเสมอ การลงทุนก็เหมือนกันครับ เพื่อให้เราเห็นภาพทั้งหมดแบบครบถ้วนจริง ๆ เราก็ต้องไปดูด้านที่เป็นความเสี่ยง และความท้าทายที่บริษัทกำลังเจออยู่ด้วยเหมือนกัน ถ้าพูดถึงความเสี่ยงหลักๆ ที่ต้องจับตาดูเลยนะ อย่างแรกก็คือ รายได้ของเขาเนี่ยพึ่งพาลูกค้ารายใหญ่แค่ไม่กี่เจ้าเท่านั้นเอง ซึ่งถ้ามีเจ้าไหนหายไปนี่ก็เรื่องใหญ่เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีความผันผวนของอุตสาหกรรม semiconductor เอง ที่มันจะมีช่วงขาขึ้นขาลงเป็นปกติอยู่แล้ว ไหนจะมีความเสี่ยงเรื่องการเมืองระหว่างประเทศอีกที่อาจจะกระทบต้นทุนหรือลูกค้าได้ และสุดท้ายก็คือการแข่งขันในตลาดที่ดุเดือดมากๆครับ ปัจจัยทั้งหมดนี้แหละครับคือสิ่งที่นักลงทุนต้องเอาไปชั่งน้ำหนักให้ดีๆเลย ก่อนที่จะตัดสินใจอะไรลงไป เอาละครับ เดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วสำหรับวันนี้ เรามาสรุปภาพรวมทั้งหมด แล้วก็มองไปข้างหน้ากันสักนิดหนึ่งครับ ถ้าจะให้สรุปสั้นๆเลยนะ Photronics ก็คือบริษัทที่มีพื้นฐานดีมากๆ อยู่ในอุตสาหกรรมที่มีอนาคตสดใส แต่ราคาหุ้นในตลาดกลับยังตามไม่ทัน ซึ่งภาพแบบนี้แหละครับที่อาจจะเป็นโอกาสที่น่าสนใจมากๆสำหรับนักลงทุนที่มองเกมยาวๆ เอาละครับ ทีนี้ก็มาถึงตาของทุกคนบ้างคำถามสำคัญก็คือ ครั้งหน้าอยากให้เรานำบริษัทไหนหรือหุ้นตัวไหนมาเจาะลึกแบบนี้อีก พิมพ์บอกกันเข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ รออ่านอยู่นะครับ